ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฝันโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะแม่นหยังน้อ
เมื่อวานเลี้ยงเจ้าที่ไอ้เซ่นไหว้เพิ่นนะคะ
ค่ะ
เซ่นไหว้เจ้าที่แต่ว่าบ่แม่นเจ้าที่มาหาเด้อค่ะยายทวดกับแม่เจ้าของ มาหา มาจับฉลากได้ป้ายแดงอะค่ะ
ฝันบ่ค่ะนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ค่ะ
โอ้ค่ะ
ตี 2กว่าค่ะ
ไปเลี้ยงเจ้าที่แล้วเลยฝันเห็นยายเทิงยายทวดเทิงแม่มาหาบ่ค่ะ
ค่ะแบบว่าอัน ค่ะขอเจ้าที่เด้อค่ะแต่ว่าที่มาเข้าฝันบ่แม่นเจ้าที่ค่ะแม่กับยายน่ะค่ะยายทวดน่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาหาเลยค่ะ
มาหาแล้วว่าจั่งใดค่ะ
หาแล้วมื้อนี้มันนั่นแบบว่ามีงานอยู่บริษัทจับฉลากแบบว่าเลี้ยงกินเลี้ยงลูกค้านั่นอันนี้นะคะมันสิมีรถป้ายแดงมีสร้อยคอทองคำมีตู้เย็นแบบว่าจับฉลากน่ะค่ะ
ค่ะ
นี่ยายเพิ่นมาจับฉลาก จับฉลากได้รถป้ายแดง แต่ว่ารถป้ายแดงที่ยายจับได้มันอยู่เทิงเวทีแหมค่ะ อยู่เทิงเวทีเพิ่นก็ได้ถ่ายรูปถือกุญแจได้ถ่ายรูปกับบอก หลายๆคนน่ะค่ะกับเซลส์ขายรถขายหยังล่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ยายเพิ่นเตียวอั่น จับ ป้ายแดงนี่คือเลือกเอาคือเก่าน่ะค่ะ
ค่ะ
บ่ให้เขาเลือกให้นะคะเลือกมาติดเองคือเก่า
ค่ะ
ทะเบียนรถนี่เนี่ย8986เด้อค่ะ3เอ้ย4ตัวนี่ค่ะ
แปดเก้า
8986 86ค่ะ
แปดเก้า
86
แปดหกค่ะ
เลขกุญแจเด้อค่ะมันสิมี4ตัวกันค่ะ8373ค่ะ เลขกุญแจรถนั่น4ประตูน่ะค่ะ
เลขกุญแจเนาะ
ค่ะเลขกุญแจแต่ว่าอายุยายทวดก็คือเก่าล่ะค่ะ106ปีแม่ที่เสียไปก็67ปีค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นขี่รถป้ายแดง อ้อมบริษัทน่ะค่ะขี่รถคันนี้แหละค่ะ ขี่อ้อมบริษัทน่ะค่ะ
ทั้งสองคนบ่ค่ะ
เจ้าของก็ได้นั่งนำ มี3คนกับแม่บ้านน่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะก็นั่งเห็นเพิ่นขับแล้วก็นั่งอยู่ข้างหลัง ก็ยายทวดแม่ก็เป็นผู้ขับจั่งซี้นะคะ
แม่เป็นผู้ขับ
ขอเจ้าที่เด้ค่ะหมู่บ้าน
คุณยายกับ
ค่ะ
แม่บ้านนั่งไปนำ
ยายกับ นั่งอยู่ข้างหลังค่ะ
ค่ะ
ขี่อ้อมบริษัทน่ะค่ะขี่แบบว่าทดลองเบิ่งนะคะว่ามันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคะเพราะว่าเซลส์บอกว่าเอ้ายายขับลองเบิ่งขับเป็นบ่จั่งซี้นะยายก็ขึ้นรถได้ใส่กุญแจก็
ค่ะ ค่ะ
ใส่แล่นอ้อมบริษัทอยู่ค่ะ
ค่ะ
ป้ายแดง นะคะมีแค่นี้แหละค่ะเพราะว่าขอเจ้าที่แต่ว่าเจ้าที่บ่ได้มาหาวันนี้เป็นยายทวดกับแม่วันนี้ค่ะ ว่าวันพุธนะคะเอาของไปเซ่นไหว้เพิ่นก็ขออีหลีล่ะค่ะ
ค่ะ
แต่ตกกลางคืนมาดึกๆอันที่ว่าเสด็จได้เพราะว่าขี่รถอ้อมบริษัทเพิ่นขี่เร็วนะคะตกใจนะคะ
<laughs>
ไปแก เห็นว่ายายมาแล้วต้องเลขต้องเข้าเด้อคิดในใจนะคะ
ค่ะ
ว่าบ่ได้มาโดนแล้วเดะค่ะเขาก็มาเมื่อคืนนี้ค่ะ วันนี้มากับแม่เจ้าของยายทวดมื้อนี้มาสองคนเลยมื้อนี้
ค่ะ
ค่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะเลขนี่ค่ะ แต่ว่าคันมักให้มักให้มักรถป้ายแดงเด้อค่ะกับอายุยายทวดค่ะ คันให้มัก
มันสิเป็นตัวเก่าอยู่บ่ค่ะ
อันคิดมักไหมคะ <laughs> มันคล้ายๆแบบว่าอัน
<chuckles>
<laughs> เพิ่นอายุยืนซั้นดอกก็เลยมักซื่อๆนะจ๊ะ
ค่ะ
รถป้ายแดงกับอายุยายทวดน่ะค่ะที่ว่ามักค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ แต่ว่า เลขกุญแจนี่ไปใกล้เคียงกันกับเลขมอเตอร์ไซค์เนาะ
ค่ะ มอไซค์อันใดค่ะ
เพราะว่ามันมี7
อันนี้มัน8373เนาะ อันนั้นมันอั่น7503
ค่ะ มันสิเป็นตัวหน้ากับตัวท้ายนะ เนาะ
อ๋อ แต่ว่าคันให้มักติค่ะมัก83ข้างหน้าพู้นล่ะค่ะ
โอ้ มัก83ติ
ค่ะมัก83ค่ะ มันงามอยู่เดะค่ะเลข83แต่มันก็บ่ออกจักเที่ยแต่ว่ามื้อนี้คิดมักไปนำคิดมักอยู่ค่ะเพราะว่า
อ๋อ
มันแดงไหมค่ะ อยู่ในกุญแจมันโตแดงไหมค่ะก็สิมัก
เลขกุญแจน่ะ ตัวแดง
ค่ะมันมีสี่ตัวเดะค่ะเลขกุญแจที่เพิ่นถือโชว์น่ะค่ะถือโชว์ถ่ายรูปก็เลย
ค่ะ
เหลียวเบิ่งค่ะว่ามันโตใหญ่อะค่ะ83 73
ค่ะ ยามเราไปซื้อรถจั่งซี้เพิ่นก็สิ
มันบ่ออก
มอบกุญแจจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นๆค่ะกุญแจมันดอกใหญ่น่ะค่ะอีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ถ่ายรูปเพิ่นก็อยู่บนเวทีก็นั่งยืนถ่ายรูปทั้งแม่ทั้งยายทวดอะค่ะถือกุญแจถ่ายรูป
ค่ะ
แต่ว่าป้ายแดงมันก็โตใหญ่อยู่แล้วนะคะก็จำได้
ค่ะ ป้ายแดงนี่มันแดงบ่
ตื่นขึ้นมาเข้าจด แดงมาเลยค่ะมันเป็นป้ายแดงมาเลยค่ะ
อ๋อ ก็เลยว่าเอามักว่ากุญแจว่ามันแดงอะนะ
ค่ะ
ก็เลย
แม่นๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าเลขมันขึ้นเป็นตัวแดงไหมค่ะ
ค่ะ
มันชัดแจ๋วเลยไหมค่ะ
ค่ะ
ได้จำได้ ตื่นขึ้นมาได้ก็ฟ้าวจดไว้ย้านลืมแล้วค่ะมันเลขหลายตัวนะจ๊ะมันเป็นเลขอัน กับป้ายแดงก็สี่ตัวแล้วกุญแจก็สี่ตัวจั่งซี้แต่ว่าอายุยายจำได้อยู่ค่ะสองคนน่ะค่ะ
ค่ะ ของแม่กับของยายทวดเนาะ
ค่ะจำได้อยู่แล้วค่ะอันนี้
106 เนาะ
ค่ะ
กับ 67
อายุยาย แม่นค่ะ ย้านมาคลิปแรกอยู่ค่ะ ย้านมาคลิปแรกไหมคะ
76 นี่บ่
79 ไหมคะ ตอนที่ว่าถูกตำรวจจับไหมคะ
โอ้ ย้านมัน
ค่ะ อันนี้มันกลับกันนี่ค่ะ อันนี้มันกลับกันกับอายุยายแม่นค่ะ ย้านแบบเป็นออกเป็นคลิปแรกจังซี้นะคะ ส่วนมากมันก็เข้าแต่คลิปแรกจังซี้นะคะ
เนาะ
79 ค่ะ คันสิแม่นก็สิแม่น 79 จังซี้นะคะ เจ๊อูสิเป็นคลิปสุดท้ายบ่หรือจั่งใดจ้ะ
กะเบิ่งเนาะ อันเลข
เพราะว่ามันอีกหลายมื้อคือว่าแหละค่ะ เพราะว่าอยากให้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วจ้ะ <laughs> ย้านมันเลขหลายตัว
โอ้ อยากให้เป็นโค้งสุดท้าย สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ หาฝันอีกเนาะ
จ้ะ มันอีกหลายมื้อจังซี้นะจ้ะ เดี๋ยวก็เบิ่งกันก่อน หาเที่ยวันพระวันหยังจังซี้นะคะ ค่ะ เพราะว่านี่มันก็มื้อคืนมันบาดนะคะ มันหัวก็วันที่ 5 มันยังต้นเดือนอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ยังเด็กสิย้ำอีกเด้อค่ะ จั่งใดคลิปนี้บ่ทันได้โค้งสุดท้ายก็ได้ค่ะ
ก็ฟังเบิ่ง
ค่ะ
ก็หายายทวดเฮ้ย แม่เพิ่นมาย้ำอีกเนาะ
แม่นค่ะ หาเที่ยมาย้ำอีกจังซี้นะคะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาโดนแม่ค่ะ นี่แม่ยายแม่ค่ะ อยู่ดีโผล่มาได้จั่งใดมาจับฉลากรถป้ายแดง ได้รถป้ายแดงแม่ค่ะแม่
ค่ะ
<laughs> งงมากเลย
อ๋อ คือว่าแบบ คือจั่งเป็นงานอยู่บริษัทที่แม่บ้านทำงานอยู่นี่บ่
แม่นค่ะ เพราะว่าทุกเดือนของวันที่ 28 เพิ่นสิมีจัดเลี้ยงลูกค้า แบบว่าจับฉลากแบบได้สร้อยได้อันนั้นอันนี้แม่ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือเรื่องจริงบ่คะนี่
บ่ค่ะ ว่าเรื่องจริง อันนี้ฝันค่ะ แต่ว่าเรื่องจริงเนี่ยเขาจัดทุกเดือนนะคะ
อ๋อก็นั่นแหละ
ทุกวันที่ 28 เขาสิจัดเลี้ยงลูกค้าค่ะ
ค่ะ
อันนี้มาฝัน
เรื่องจริงคือทุกวันที่ 28
แม่นค่ะ
บาดนี้เพิ่นมาก่อน มาบอกว่าสิมาในงานน่ะ มาจับฉลากได้
ค่ะ รถป้ายแดง
ค่ะ
รางวัลใหญ่ก็มีรถป้ายแดงก็มีตู้เย็น สร้อยคอทองคำที่ว่าเพิ่นเอาไว้ในเวทีนะคะ มันหลายอย่างนะคะ
ค่ะ
ถ้าเพิ่นได้รางวัลใหญ่ เพิ่นก็บอกอยู่ดอก สิให้โชคอีกอยู่เด้อ ให้โชคอีกอยู่ นี่แหละได้รถป้ายแดงคันใหญ่นี่มันสิได้โชค เพิ่นก็ว่าจั่งซี้แหมคะ ค่ะ เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่เดะยายค่ะ เห็นว่า
กะนี่หมดซุคนล่ะ มาบ่ได้ก็ได้ ก็ได้คือเก่า
แม่นค่ะ ทั้งยายทวดเนาะ
แต่ว่าแบบนี้แม่เพิ่นบ่ได้เว้าหยังแม่นบ่ ผู้เป็นแม่น่ะ
เพิ่นก็มีแต่ว่าเสโชคดีอยู่เด้อ นี่ล่ะ นี่ล่ะ เพิ่นก็เอามือลูบป้ายแดงเลยค่ะ ลูบไปลูบมา นั่นแหละค่ะ ที่ว่ามัก ก็มองว่ามักหม่องนี้แหละค่ะ
บ่
มันเป็นเลขมงคลพร้อมนะคะ ก็สิมัก มันออกยากอยู่นี่ 8998 ก็บ่ออกจักเทื่อ มันอาจสิเป็นตัวกลับก็ได้จังซี้นะคะ
ค่ะ
89 อาจสิเป็น 86 จังซี้นะคะ เพราะมันตัวเดียวกัน มันกลับไปกลับมาซี้แหมค่ะ
เนาะ
แม่นค่ะ
89 86 เนาะ
แม่นค่ะ ป้ายแดงจำแม่นเลยค่ะ มันก็แดงกับโตใหญ่อะค่ะ ได้ถ่ายรูปได้เบิ่งได้หยังนำนะคะ
ค่ะ เพิ่นบ่เอามือจี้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 คือเที่ยววังหันบ่
เพิ่นเอามือลูบเลยนี่ค่ะ ลูบไปลูบมาลูบอยู่หั่นล่ะค่ะ
ลูบ
ถูไปถูมา
8998 นี่ติ
ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
ถือกุญแจแล้วก็ไปลูบป้ายทะเบียนเพิ่นน่ะค่ะ
ค่ะ อันบัดที่นี่ที่ว่าเลขสี่ตัวน่ะ ได้มาแล้วไปหึ
อ๋อ ที่ว่าไอ้เลขอลันบ่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าบ่มื้อนี้กับมื้ออื่นไหมค่ะ
โอ้
เจ๊อูเสียวอยู่บ่ค่ะ
แต่ว่า
ถ้าที่มันมาตรงกันเนาะค่ะเนาะ
ฮะ
ถ้าที่มันมาตรงกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แล้ว
เพิ่นว่ามื้อฮื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อว่าจั่งซี้ไหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสิโทรไปบอกเด้อค่ะ คันได้มาค่ะ
จ้า จ้า
จ้า จ้า
ตอนนี้พักเที่ยงบ่
นั่งเล่นค่ะ
โอ้
บ่มีแนวเฮ็ดหรอกค่ะ
นั่งเล่น
นั่งเล่น
แล้วงานแล้วก็นั่งเล่นติ
ค่ะ มันก็บ่ได้มีหยังหลายนะคะ เช็ดกระจก ถูๆ ใส่ลูกค้าก็เต็ม มันก็มานั่งเล่นข้างล่างเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอากะ ขอบคุณแม่บ้านหลายๆ เนาะ
ค่ะ ขอให้ถืกนำคือกันเนาะค่ะ
ค่ะ ฝันดีก็บอกกันเนาะ
ค่ะ <laughs> แล้วแต่ผู้มัก
ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
เนาะ ขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หาเที่ยมัก
ค่ะ มักกะจัด
ขัดกะผ่าน
บ่มักกะผ่านคือเก่าล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ได้อีกคือเก่าค่ะ คิดว่ามั่นใจค่ะ
มั่นใจติ
ค่ะ มั่นใจอยู่ค่ะ
เพราะว่ามาทั้งยายมาทั้งแม่ มาเอารถป้ายแดง
แม่นค่ะ มา ปกติยายสิมาผู้เดียวนี่ มาทั้งสองเลยค่ะ
ค่ะ
ขี่รถป้ายแดงค่ะ
จักตัวใดเนาะ
ค่ะ
จักสิตัวใด ตัว 79
แต่ว่างวดนี้คิดว่ามี 8 แล้วค่ะ งวดนี้คิดว่า
เนาะ
มีแต่หลัก 8 ไหมคะ
ค่ะ 79 ก็งาม 86 ก็งาม
ค่ะ ค่ะ
73 ก็งาม
ค่ะ แม่นค่ะ
เนาะ แต่ว่า 79 น่ะดังนี่
บ่ได้เอานำไผที่ค่ะ เจ๊อู เพราะว่ามันฝันต่องวดเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าดังอีหลีเลยค่ะ
79 นี่รู้สึกว่าดัง
แม่นค่ะ แต่วัดวังน้ำเย็นนั่นจับฉลากได้กัน 79 เด้อค่ะ ตัวเดียวขอรอเลยเด้อค่ะ
เอาบ่
นี่ค่ะ วัดวังน้ำเย็นนี่ค่ะ มันจับฉลากอีก อยู่วัดวังน้ำเย็นนี่แม่ค่ะ ใกล้ๆ แม่ค่ะ อยู่สารคามแม่ค่ะ
อ๋อ
งวดที่แล้วเพิ่นจับได้ 49 ค่ะ คนถืกหมดสารคามค่ะ
อ๋อ
แม่นค่ะ แต่ว่าอันนี้เพิ่นจับได้แล้วแม่ค่ะ ไอ้ 79 เด้อค่ะ ตัวเดียวขอรอเด้อค่ะ
บ่
แม่นค่ะ ก็สิรู้ คนขายนมเปรี้ยวย่างมาบอกว่าหั่นซื้อเอาแน่เด้อ 79 ว่าก็บ่ต้องซื้อยาก ข้อยฝันได้แล้ว เดี๋ยวสิหาว่าเฮาเอานำน่ะค่ะ เฮาก็ปล่อยไปแล้วจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ
เพิ่นมาบอกมื้อนี้อะค่ะ ว่างมื้อเช้าค่ะ
ค่ะ
นมเปรี้ยว ขายนมเปรี้ยว
ค่ะ
79 ตัวเดียว งวดที่แล้วเพิ่นให้ 49 ถืกหมดประเทศสารคามว่าจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ
<laughs> ตัวเดียวก็รอ
อ๋อ ค่ะ
วัดวังน้ำเย็น พระสุริยันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ปกตินี่เพิ่นให้เลขบ่ คือจั่งใด อันหม่องหั้น
คล้ายๆ มันมีงานอันอิหยังคล้ายแบบแจกของพวกอิหยังคนไปหลายๆ ค่ะ อยู่วัดป่าวังน้ำเย็นไหมค่ะ ดังอยู่เด้ค่ะ
อ๋อ เนาะ
มีงานแจกของพวกอิหยังน่ะค่ะ หลายอย่างหลายแนวค่ะ
ค่ะ
มันเฮ็ดงานไปบ่ได้ เพิ่นก็เลยมาส่งข่าว เพิ่นว่า ตัวเดียวเด้อ 79 ตัวเดียว 79 ตัวเดียวเนี่ย เพิ่นจับฉลากได้แล้ว ว่าจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ เนาะ
ค่ะ
มาตรงกันกับของแม่บ้านเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะ เพราะว่าแม่บ้านปล่อยไปก่อนค่ะ
ค่ะ
วันนี้เพิ่นหัวก็ปล่อยมื้อนี้ไหมคะ
ค่ะ แม่บ้านได้มาตั้งแต่วันที่หยัง วันที่ 2 เนาะ
วันที่ 2 แม่นๆ ค่ะ วันที่ 2 เพราะว่าเลขออกแล้วก็ปล่อยเลยไหมคะ
ค่ะ ฝันเนาะ
ฝันได้เลยค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ของแม่บ้านก็ออกแต่ชุดแรกน่ะ ออก
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้
ชุดแรก ทั้งบนทั้งล่าง
งวดนี้ออกยาวทั้งบนทั้งล่างทั้งสองคลิปก็ได้ค่ะ
ค่ะ เนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ เดี๋ยวรอเลขอันลูกชายก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอา กะเท่านี้ตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ ขอให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ